เราไม่มี plan ว่าเราทำสิ่งเนี้ยไปเพื่ออะไรนอกจากเพื่อสนอง need ตัวเอง
เราเคยมีไหมคะที่เราแบบอยู่ๆเกิดตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราไปแล้วมันจะดีพอไหมเขาจะชอบเราไหมแบบเขาจะ question ไหมว่าเราเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
เวลาที่เราอยู่กับรอบๆคนที่แบบโชคดีเนาะแบบว่านึกออกไหมเราก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะเรายังดีไม่พอเราแค่โชคดีหรือเปล่าถ้าเพื่อนเราเยอะอะเราก็แยกไม่ออกว่าเอ้ยอันนี้หวังดีอันนี้ไม่หวังดีหรือบางคนเซาไม่หวังดีเขาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเขาไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเป็นแบบนั้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mood Good Life รายการที่เราจะมานั่งแชร์นั่งเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรื่องที่ไข่จะนำมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติมเต็มความมั่นใจให้กับสาวๆนั่นเอง ที่ไม่ใช่แค่การแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ แต่ว่าบางทีอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการเติมเต็มความมั่นใจในด้านใน แล้วก็ออกมาสู่ด้านนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้คนที่จะมาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเท่คนหนึ่งค่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นดีเจระดับโลกเลย ต้องบินไปทำงานทั้งยุโรป แล้วก็เอเชียนะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับค่ะ พี่เมย์ชูชีวาชีพชนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
อ่าเมย์นะคะชูชีวาชิปชนค่ะก็ตอนนี้เป็นดีเจเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงแล้วก็มีแบบจัดอีเวนต์คอนเสิร์ต festival ของตัวเองชื่อ Summer Sound ค่ะกับเอ่อมีแบบรับงาน
ค่ะ
consult เป็นโปรดิวเซอร์จัดอีเวนต์แต่ทุกอย่างอ่ะส่วนใหญ่จะ relate กับ music ก็คือจะอยู่ในโลกของดนตรีเยอะหน่อย
ก็คือชีวิตขับเคลื่อนด้วยดนตรีแบบนี้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าทำงานเกี่ยวกับสายดนตรีมาตลอด ก็คือโตมากับดนตรีแบบนี้เลยไหมคะแบบตั้งแต่เด็ก
อืมจริงๆตั้งแต่จำความได้ก็ใช่นะคะตั้งแต่แบบอนุบาลเลยก็คือชอบร้องเพลงเวลาที่บ้านไปกินข้าวก็จะชอบร้องเพลงแล้วพอแบบประมาณประถมก็ร้องเพลงที่โบสถ์ค่ะแบบอยู่วงในโบสถ์คุณแม่พาไปโบสถ์เราก็จะแบบไปเรียนร้องเพลงในโบสถ์แบบร้องเพี้ยนๆก็คือร้อง
ๆอืม ค่ะ
<laughs> ร้องไปอย่างนั้นจนจนช่วงที่มันเริ่มจริงจังคือเข้ามหาลัยแล้วก็ได้แบบ set band กับเพื่อนวงแรกชื่อ Cloud Behind อ่าตอนนั้นเล่นกีตาร์อย่างเดียวค่ะแล้วก็แบบร้องคอรัสนิดหน่อยเพราะว่าแบบ นักร้องนำของวงอ่ะเป็นผู้ชายทีนี้เมย์ก็มาเซตวงของตัวเองอีกวงหนึ่งชื่อวง Friends ค่ะใช่
อยากรู้อย่างตอนจุดเริ่มต้นที่พี่เมย์เล่าว่าร้องเพลงเพี้ยนๆตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วมีแบบคนมาหัวเราะเราแม้นึกออกปะ
มีโดนล้อตลอดเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรียกว่าอะไรเป็นคลาสสิกแบบบูลลี่ในในในแก๊งเพื่อนๆว่าแบบโอ้เสียงแหลมเสียงเพี้ยนอะไรเงี้ยให้ร้องโซปราโนก็ไปร้องแบบเสียงต่ำแต่ก็ไม่ใช่ต่ำเบสต่ำอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ ก็รู้สึกว่าเออเราเป็นคนที่ร้องเพลงแปลกนะเนี่ยแบบมีมีตอนเด็กๆก็คิดว่ามันคืออะไรแต่ว่าก็ไปเรียนร้องเพิ่มแบบพยายามหาแบบ จริงๆทุกคนอ่ะเราว่าทุกคนอะเป็นนักร้องได้แต่ว่าต้องหา เอ่อเหมือนคีย์ใช่
โทนที่เหมาะอย่างนี้
เสียงที่มันสบายของเราอะไรเงี้ยตอนทำวงเฟนก็มีเพลงที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้ทำออกไปได้ยังไงเนี่ยคือมันแบบ
อืม ค่ะ
มันร้องแบบเสียงแหลมมากหรือแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นคีย์ที่ถูกต้องแต่ว่าเราคิดว่ามันโอเคที่เราก็ได้ลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย
เพราะว่าไข่อะแอบแปลกใจตรงหนึ่งเพราะว่าบางทีเด็กๆอะเวลาเขาโดนล้อตั้งแต่เด็กๆอะบางทีก็เสียความมั่นใจไปเลยหรือว่าเหมือนเป็นปมในใจว่าหลายๆคนก็ไม่กล้าร้องเพลงไม่กล้าใช้เสียงอีกอะไรแบบเนี้ย
อืมสำหรับเราคือไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นปมขนาดนั้นแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแบบเราเป็นคนที่รับแบบ
อืม
critic ได้ตั้งแต่เด็กแบบถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยเสียงแหลมไปเราก็แบบเออจริงดิเออควรแก้ตรงไหนหรือว่าเวลาแบบทำเพลงกับเพื่อนในวงอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อนอาจจะแบบเออเมย์อันนี้ดีนะเมย์อันนี้ไม่ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่เลยอะเมย์ก็จะแบบโอเคงั้นก็ช่วยกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเรารับ critic ได้เราก็จะแบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเราเลยไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าโอเคไม่มั่นใจเราต้องหยุดทำอะไรเงี้ยมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแบบแบบ ช่วงวัยเด็กหรือวัยรุ่นก็มีแบบบางทีก็เศร้าบ้างอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าโดนแบบคอมเมนต์เยอะๆแต่ว่าเราคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เราต้อง work on อยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเด็กร้องเพลงเพี้ยนในวันนั้นก็คือมาเป็นศิลปินเต็มตัวในวันนี้
ยังเพี้ยนอยู่
อยากใช่เหรอ
<laughs> มีบ้างค่ะ
<laughs>
<laughs> แบบไม่ได้แบบเพราะเราไม่ได้เป็นสายแบบประกวดหรือว่าแบบ
อืม
ร้องเพลงเชิงแบบว่าเสียงว่าอะไรแบบจริงจังขนาดนั้นเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังแบบ มีความแบบชอบเป็นตัวของตัวเองอยากร้องอะไรที่เราอยากร้องอะไรเงี้ยแค่อาจจะต้องแบบฝึกมากขึ้นแบบฝึกเรื่องลมหายใจหรือว่าฝึกหาโทนที่มันเข้ากับตัวเองเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้แบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
วงเฟนอะคือเราหยุดทำแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดวงก็แบบแยกย้ายแต่เราก็มีแบบไปช่วยพี่โหน่งวง
อืม
Photo Sticker Machine แบบร้องเพลงเวลาแบบมีไลฟ์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิกหลักของวงแต่เวลาไปร้องแล้วไปอยู่แบบ
อืม
กับท่ามกลางพี่ๆที่เขาเล่นดนตรีแบบเก่งมากๆเราก็จะรู้สึกแบบว่าเหมือนเราก็ต้องทำให้ได้ต้อง step up ต้องแบบทำให้วงแบบ โอเคดูแบบ ไม่ ไม่ not professional หรือว่าแบบเราเราก็ต้องพยายามร้องพยายามฝึกอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ก็
อืมอืม
enjoy ที่ได้ร้องให้วงอยู่
มีสไตล์เพลงที่ปกติเรียกว่าแบบเราถนัดเราชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืมหมายถึงร้องใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
จริงๆถ้าเป็นแบบวงตัวเองมันก็จะเป็นแบบ indie pop indie rock แบบ
อืม
dream pop อะไรเงี้ยค่ะแบบ มาร้องให้ Photo Sticker Machine ก็ส่วนใหญ่จะเป็น แล้วแต่เพลงเพราะเขาทำเพลงแบบหลายแนวมากตั้งแต่แบบ
อืม
experimental jazz ไปจนถึงแบบ ไม่รู้คือเขาเป็นวงที่เล่นแบบเล่นสดแบบด้นสดบ่อยมากด้วยบางทีเราก็ต้องตามอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีแนวแบบ
อืม
ไม่ได้มีแนวไหนแนวใดแนวหนึ่งแบบ
ที่ที่แบบว่าต้องฟิกไว้อืม
ใช่แต่ว่า ใช่เราจะแต่เราชอบความแบบว่าได้ follow flow ตัวเองแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคมันแบบ
อ่า
มันเป็นธรรมชาตินะที่เราที่เราร้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะนอกจากการเป็นนักร้องก็คือเป็นดีเจด้วยแล้วก็เรียกว่าเป็นดีเจระดับโลกได้เลยอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบ
ก็แอบฟุกเหมือนกันนะอันนี้
จริงเหรอทำไมใช้คำว่าฟุกล่ะ
คือ ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือเราแบบเราอะชอบเสียงดนตรีอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ชอบดนตรีแบบทุกแนวแบบ
อืม ค่ะ
ก่อนโควิดก็จะชอบไปแบบไปฟังเพื่อนเปิดเพลงไปปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอะ
อืม
อยากเป็นดีเจแบบไม่
อืมอืม
ไม่ตอนแรกไม่มีเลยจนแบบย้ายไปอยู่เกาะพะงันช่วงโควิดไปอยู่บ้านลุงแล้วก็แบบ
ค่ะ
คือมันไม่มีอะไรทำจริงๆเพราะตอนแรกว่าจะแบบไปหาลุงเดือนนึงแล้วปรากฏว่ามันล็อกดาวน์แล้วเกาะมันปิดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ
อืม
ฝึกดีเจอยู่บ้านเพราะว่าแบบที่บ้านก็คือมีอุปกรณ์ก็ก็ฝึกแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วพอกลับมากรุงเทพเราก็เล่นบ้างแล้วมันก็เริ่มมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ก็ก็ขอบคุณทุกโอกาส
<chuckles>
<laughs> แล้วก็คนที่เชื่อในตัวเราเพราะก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าจะได้โอกาสเยอะๆขนาดนี้เหมือนกันค่ะ
คือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบเฮ้ยไม่ได้วางวางไว้ใน plan ชีวิตอย่างนี้ละกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาแบบไป
อืม
ยุโรปไปเอเชียแบบทัวร์ไปหลายๆประเทศในฐานะแบบดีเจอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
คือบอกก่อนเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยคาดหวังเหมือนเวลาที่ลองทำอะค่ะคือไม่ไม่ไม่ค่อยหวังผลในในเชิงว่าเราไม่มี
อืม
plan ว่าเราทำสิ่งเนี้ยไปเพื่ออะไรนอกจากเพื่อสนอง <laughs> need ตัวเองหรือว่าแบบ
ก็คือความสุข
ใช่คือตอนที่ซ้อมตอนที่เลือกจะเล่นเนี่ยคือ happy เรารู้สึกว่าเอ้ยมันพาแบบคนน่ารักน่ารักที่ชอบเพลงเหมือนกันเราได้ไปเจอแบบคนดีๆเยอะมากเลยเราก็ก็คือสนุกอะค่ะแล้วพอสนุกแล้วพอเรา
อืม
enjoy มันมีโอกาสเข้ามา เราก็รู้สึกว่ามันจะมีช่วงแรกๆที่แบบเฮ้ยได้เหรอแบบเราพร้อมเหรอสำหรับสิ่งนี้แต่ว่า
อืมอืม
เราก็ก็ก็เป็นคนอ่านหนังสือพวกแบบเรื่องจิตวิทยาหรือว่าแบบ self help อะไรเยอะเหมือนกันแบบเพื่อแบบ
ค่ะ
work on ตัวเองเนาะก็รู้สึกว่าถ้าโอกาสมันไม่มาก็คงไม่พร้อมหมายถึงว่าถ้าเราไม่พร้อมเราก็คงไม่ได้โอกาสเราก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเค
อืม อืม
เวลามีใครมาให้โอกาสหรือชวนทำอะไรถ้าเรารู้สึกว่า เราทำได้เราก็จะลองทำอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆมาเรื่อยๆยังไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นคนที่ตั้งเป้าไม่รู้ว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีแบบว่าเพราะบางคนเขาจะตั้งเป้าเลยว่าแบบ
อืม ใช่ใช่
ฉันจะไปที่นี่ฉันจะระดับโลกปีนี้ฉันอะไรเนี่ยไม่เคยมีเลยค่ะ
อืม แต่ไข่ว่าโอเคนะคะเพราะว่า
อืม
แบบขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยความสุขแล้วก็ยังเดินหน้าไปได้อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าถ้าหลายๆคนมองอาจจะรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่น่าอิจฉามากเลยแบบว่ามีทั้งความสุขแล้วก็ชีวิตก็พัฒนาไปเรื่อยๆได้ ทีนี้เวลาพี่เมย์ก็คือต้องไปทำงานเดินทางบ่อยมากๆอยากรู้ว่าปกติต้องแบบเตรียมตัวร่างกายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆที่เปลี่ยนชัดเลยก็คืออาหารอะไรเงี้ยค่ะจะพยายามกิน
อืม
junk food น้อยแล้วก็แบบกินกินผักกินผลไม้กินรวมเราไม่ได้เป็นคนแบบ healthy แบบจนแบบจริงจังขนาดนั้นแต่เราจะกินหลากหลายขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็การนอนหลับสำคัญมากคือต้องแบบต้องนับเลยเจ็ดแปดชั่วโมงต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าแบบเราอยู่ในแบบ
อืม
โลก entertainment เราบางทีแบบ
อืม
เขาให้เราไปเล่นเซตตอนเช้าอะไรเงี้ยบางบางทีแบบได้เล่นเซตแปดโมงถึงสิบโมง
อืมอืมอืม
เราก็แบบอืมโอเคเราก็จะไม่ปาร์ตี้นะเราจะไม่ไปงาน festival ตั้งแต่ตอนนั้นเราจะนอน
อ่า
ถ้าตอนที่เราเด็กกว่าเนี้ยเราก็จะแบบไปอยู่ถึงเช้าอยู่ได้แล้วเล่นแต่พอมันเริ่มมันเริ่มแบบจริงจังเป็นการเป็นงานคือเราก็จะแยกเลยโอเคสี่ทุ่มนอนตื่นตีห้าหกโมงอาบน้ำเจ็ดโมงถึงงานแปดโมงเล่นอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบ
เราสู้อยู่แล้ว อืม อืม
ต้องทำให้มันเป็นอาชีพเพราะว่าเขาแบบเขาจ้างเรามาแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็มีแบบ ออกกำลังกายนิดหน่อยอะค่ะไม่ไม่ไม่ได้จริงจังมากมีแบบโยคะแบบยืดเส้นยืดสายอยู่บ้านว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้ time zone แบบเวลาที่มันต่างกันมันมีผลไหมคะ
มีผลค่ะแบบว่าเหนื่อยง่ายถ้าแบบเดินทางเยอะๆคือแบบเริ่มแบบเริ่มเหนื่อยง่ายแล้วก็บางวัน
อืม
mood swing เหมือนกันนะ <laughs> มันมัน
จริงเหรอ
ใช่มันจะมีความแบบมันเหมือนคนไม่ได้นอนมาเยอะๆแล้วก็
อืมอืมอืม
ก็จะมีอ่องๆบ้างก็จะแบบทำสมาธิแบบสมาธิที่ว่านี่ก็คือแค่แบบหายใจเข้าหายใจออกแบบสักแบบห้านาทีอะไรเงี้ยให้มันแบบ
อืม
calm นิดนึงแล้วก็ถ้าเราแบบรู้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยร่างกายเราไม่ไหวแล้วเราต้อง nap เราก็จะไป nap power nap ยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก็ช่วย
อ๋อก็คือไม่ฝืนคือแบบว่า
ใช่ไม่ฝืน
ร่างกายเป็นยังไงเราทำตามนั้นไปก่อน
ใช่ ยกเว้น <laughs> ยกเว้นถ้าต้องทำงานจริงๆแล้ว
<laughs>
มันมันเป็นหน้างานเราก็
อืม
ก็หาอะไรหน้างานทำเอาค่ะแบบว่าดื่มน้ำหาน้ำตาลตกอะไรแบบ
เติมวิตามิน <laughs> แล้วอย่างพวกวัฒนธรรมล่ะคะแบบตามที่ต่างๆที่เราไปเพราะว่าอย่างบางประเทศเขาก็จะมีความเชื่อว่าแบบห้ามทำมือแบบนั้นห้ามทำมือแบบนี้อย่างเงี้ยเราต้องศึกษาด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่ นิดหน่อยค่ะก็จะถามเพื่อนส่วนใหญ่จะถามแบบโปรโมเตอร์หรือ booker มากกว่าว่าแบบเฮ้ยที่นี่มีแบบห้ามทำอะไรไหมแบบอันไหนมันแบบ
อืม อืม
rude อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามาจากไทยอย่างสมมติร้านอาหารหรือว่าเวลาเรา
อืม
service เราก็จะชินกับการแบบ service แบบ so nice แบบทุกคนแบบมาแต่ว่าบางประเทศในยุโรปก็จะเป็นแบบ
อืมอืม
จะสั่งน้ำทีนึงคือแบบเขาดูโกรธเราอะ <laughs> เขาดูแบบ แบบนึงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคก็คือเราต้องนั่งรออยู่อย่างนั้นอะจนเขามาแต่ว่าเราก็ต้องอดทนเพราะว่ามันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ยว่าแบบถ้าถ้า waiter หรือว่า waitress ยังไม่เดินมาหาเราเราก็ไม่ควรที่จะไปแบบเรียกเขาหรือแบบหรือว่าถ้าเรียกก็ต้องแบบ
อืม อืม
ขอโทษนะคะแบบอย่างเงี้ย
<laughs> ยกมือให้ต่ำที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวเขาโกรธ <laughs> เดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวเขาไม่อยาก service แบบโต๊ะเราอะไรเงี้ยก็มี
แปลว่าจริงๆ คือนอกจากเรื่องการเตรียมตัวที่จะต้องไปแสดงแล้ว ก็คือยังต้องแบบเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ ก็คือให้ได้ใช้ชีวิตกับคนที่นั่นได้อย่างกลมกลืนด้วย
ใช่ ใช่
แล้วแบบนี้
เราว่าการ observe ช่วยค่ะแบบเหมือนแบบว่า
อืม
observe ดูว่าโอเคประมาณไหน ค่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆคนไทยก็ค่อนข้างเป็นชนชาติที่ชิลอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรมาก
ชิลเกิน
ใช่ ชิลชิลกว่าคนอื่นเยอะ
<laughs> ชิล แบบนี้เวลาเราต้องไปที่ต่างถิ่น ไปที่แบบแปลกเลยใหม่เลยสำหรับเราอะไรเงี้ย บางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่มั่นใจ อยากรู้ว่าพี่เมย์แบบเรียกความมั่นใจให้ตัวเองยังไงนะคะ
อืมคือมันจะแยกเป็นเรื่องแบบตื่นเต้นมากกับไม่มั่นใจเนาะก็
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ถ้าตื่นเต้นมากๆเราจะไปแบบโทรหาแฟนโทรหาเพื่อนสนิทแบบเฮ้ยฉันทำได้ใช่ปะแบบฉันมาคนเดียวอะอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
กลัวมากเลยหรือแบบบางบางประเทศไปแล้วแบบเฮ้ยเขาเอา line up เรามาแบบเล่นแบบก่อนหน้าแบบ
อาอืมอืม
legend คนห่นึ่งที่แบบสิบปีที่เราเราเคยฟังแล้วเราไม่คิดว่าเราจะได้มาเล่นเราก็จะแบบ
อืม
เริ่ม nervous อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือ
ตื่นเต้นอืม
พอเราคิดมากไปอะค่ะเราก็จะไม่ enjoy กับสิ่งที่เราทำ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบสำคัญคือแบบวิธีจัดการกับความตื่นเต้นหรือว่าไม่มั่นใจก็คือเราต้องคิดว่าโอเคเราเรามาเนี่ยเรามีความตั้งใจอยากมาสร้างความสนุกเราอยากแชร์เสียงเพลงของเราในแบบที่เป็นตัวเราแบบ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราแบบเครียดเรื่องแบบอุ๊ยเราเล่นก่อนแบบเบอร์ใหญ่หรือว่าเราต้องเล่นปิดให้แบบ
อืม
ศิลปิน big name จังเลยเราก็จะเริ่มเกิดการแบบเปรียบเทียบนิดนึงเนาะแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราเลยต้องโฟกัสว่าโอเควันนี้เรามาทำอะไรแล้วก็
อืม
โทรหาเพื่อนโทรหาแฟนกินขนมอร่อย <laughs> เป็นคนแบบต้องต้องอาหารต้องถึงอะไรเงี้ย
เชื่อเพราะว่าก่อนเข้ารายการก็คือต้องแบบว่า
กิน ใช่
กินขนมแล้ว energy มาเลย <laughs>
ใช่ใช่บางทีคิดว่าเอ้ยป่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือแค่หิว
แค่
ใช่ ก็ประมาณนี้ค่ะจริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็เตรียมตัว
อืม อันนั้นมันคือการรับมือกับความตื่นเต้นถูกไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างแบบความมั่นใจอย่างเงี้ยล่ะที่แบบหรือว่าจริงๆเราเป็นแบบคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจอยู่แล้วด้วยไหม
อืมวิธีเรียกความมั่นใจอะค่ะเหมือนแบบว่าเราว่ามนุษย์ทุกคนอะมันจะต้องมี part แบบ self doubt อะไรเงี้ยซึ่งเราเองอะจริงๆก็มีเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าโอเคทำดีที่สุดแล้วแล้วก็
อืม
วันนี้มาคือแบบเรามาสร้าง vibe อะถ้าสมมติว่าคนเขา feel ว่าเราไม่ confident อะมันก็จะแบบอ่อมๆเนอะเวลาเราเล่นแบบเหมือนเรามาแชร์
อืม ใช่
energy แล้วถ้าเราแชร์
อืมอืม
energy ที่มันแบบสนุกเขาก็จะแชร์ energy กลับมาเหมือนกันเหมือนมันเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ
อ่า
พอคิดแบบเนี้ยเราก็แบบโอเคเรามั่นใจว่าวันนี้ crowd ที่มาดูจะดีนะแล้วแบบสิ่งที่เราเตรียมมามันโอเคนะ
อืม
เราก็จะมีแผนสองก็คือแบบเหมือนแบบว่าเราก็จะมีเตรียมเซตสำรองไว้ว่าถ้าเผื่ออันนี้หน้างานไม่ไม่ไม่พร้อม เราก็จะรู้สึกมั่นใจว่าโอเคเรามีแผนสำรองเตรียมไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราเคยมีไหมคะที่เราแบบอยู่ๆเกิดตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราไปแล้วมันจะดีพอไหมเขาจะชอบเราไหมแบบเขาจะ question ไหมว่าเราเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
เคยมีแต่ว่าจริงๆแล้วอะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ค่ะหรือว่าความแปลกใหม่แต่เราคิดว่าการเดา
อืม
ด้วยคำถามพวกนั้นอะคือการที่เอาตัวเองไปอยู่ใน environment หรือว่าสังคมที่ไม่ supportive
อ
อันเนี้ยคือืสิ่งที่ที่เราแบบว่า
ม
experience โดยตรงก็คือสำคัญการที่เราจะมั่นใจอะ
อืม
เวลาที่เราอยู่กับรอบๆคนที่แบบหวังดีแล้วแบบเขา support แล้วเขาแบบว่า
อืม
เอ้ยทำได้นะอันนี้แบบเก่งว่ะไม่ใช่แบบว่าอยู่กับคนที่แบบโชคดีเนาะแบบว่านึกออกไหมเราก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะเรายังดีไม่พอเราแค่โชคดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราเริ่มพอเราเริ่มสังเกตตัวเองว่า
อืม อืมอืม
energy เราร่างกายเรามัน comfortable เวลาอยู่กับคนแบบไหนแล้วแบบ
อืม
ใครที่ support อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เพิ่มความมั่นใจให้เราเยอะมากแบบว่าคนที่เชื่อในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราออกไปเจอแบบแต่ละประเทศอะเราพอเราพอเรามาด้วย positive mindset อะเราว่าจริงๆคนดูที่เขามาเพื่อเสียงดนตรีอะเขาพร้อมที่จะรับฟังอยู่แล้ว
อืม อืม
เราเลยไม่ค่อยกังวลเรื่องคน แต่ละประเทศแต่ว่ารู้สึกว่าคนใกล้ตัวที่ที่เป็นความปลอดภัยทางใจ
อืม
จะให้ความมั่นใจได้แบบมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้ค่ะอยากรู้ว่าพี่เมย์มีวิธีการรับมือไหมคะอย่างบางคนน่ะเขามีสังคมแบบนั้นอยู่แต่ว่าบางทีบางคนก็รู้สึกกลัวว่า เหมือนพอเราแบบมีคำถามกับตัวเองเยอะๆแล้วก็เลยไม่กล้าเลือกว่าแบบเอ้ยไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราแบบมีเทคนิคไหม
บางทีมัน บางทีมันต้องใช้ความ brave เนอะในการเลือก
อืม
environment เพราะว่าบางบางทีเราแบบถ้าเพื่อนเราเยอะอะเราก็แยกไม่ออกว่าเอ้ย อันนี้หวังดีอันนี้ไม่หวังดีหรือบางคนเซาไม่หวังดีเขาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเขาไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่า
อืม อืม
เขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราต้องการแบบไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ผ่านสิ่งที่แบบน้องไข่หมูพูดมาเหมือนกันว่าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองหรือว่าแบบเมื่อกี้พูดอะไรผิดไปไหมหรือว่าอันนี้ฉันทำตัวเด่นไปหรือเปล่าเดี๋ยวตรงนี้เขาแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ถ้า
เออ อืม
เราเจอคนของเราอ่ะมันจะไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องพวกนี้เลยอ่ะมันจะแบบรู้สึกแบบโอ๊ยสบายว่ะอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำแบบทำผิดเพื่อนก็แค่แบบเฮ้ยแม่อันนี้ไม่โอเคอะแล้วแบบอ๋อโอเคเออโทษทีแบบเรารู้สึกว่า
สบายตัว อืม
energy นั้นอะคือเป็นเป็น environment ที่เรา
อืม
ชอบอยู่ด้วยแล้วก็แบบรู้สึกได้รับการ support อะไรเงี้ย
อืม
แบบมีเพื่อนช่วยฟังเพลงแล้วก็แบบ เฮ้ยอันนี้แบบร้องเพี้ยนว่ะแล้วเราเราเราอะชอบการพัฒนาตัวเองด้วยเนาะพอเราอยู่ในสังคมที่
อืม
support แล้วก็โอเคที่จะแบบคอมเมนต์แบบหวังดีอะเราว่าร่างกายเรารู้สึกได้ว่าอันเนี้ยโอเคหวังดีหรือว่าแบบอันนี้
อืม อืม
toxic ต้องต้องตัดอะไรเงี้ยมันก็
อืม
แรกๆอาจจะยากนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนเนาะแต่ว่าคิดว่าสำคัญมากว่ายังไงก็ต้องก็ต้องตัด <laughs> ต้องต้องต้องถอยห่าง energy ที่ทำให้เรารู้สึกแบบอย่างเงี้ยแบบ
อื มนึกออก
เฮ้ยเราอยากหดตัวเพราะว่าแบบเราแบบเดี๋ยวเราชายแล้วมันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแปลว่าแบบต้องต้องเชื่อร่างกายตัวเองเยอะ
อืมแต่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าปกติอะไข่อะเคยมีความคิดว่าบางทีบางคนที่เขาไม่กล้าเป็นตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหมือนแบบโทษตัวเองไปหมดทุกอย่างว่าแบบว่าเราไม่ดีเราอย่างงู้นอย่างนี้ไม่กล้าพูดเพราะว่าเสียงเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดโฟกัสคนรอบตัวมันอาจจะแบบช่วยให้เราแบบมี energy มากขึ้นเนาะเหมือนเหมือนความรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือที่ของเราอย่างนี้ไหม
ๆเออจริงคือเคยเป็นแบบนั้นเลยอ่ะเคยเคยเป็นแบบที่น้องไข่มุกบอกมาเลยแบบไปไปอยู่ผิดที่เราก็แบบรู้สึกว่า
<chuckles> อืม
เฮ้ยทำอะไรก็ไม่ค่อยโอเคแล้วก็
อืม
เราเราว่าพอเราเริ่ม self doubt แล้วเราเลือกที่จะแบบไม่ brave พอที่จะเอาตัวเองออกมาหรือว่าเปลี่ยนสังคมหรือว่าอยู่กับอะไรที่มัน
อืมอืม
positive อะค่ะมันก็เป็นการแบบทำร้ายตัวเองในทางอ้อมแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม
มันแบบแต่เราอะเป็นคนที่แบบจริงๆเรารักตัวเองมากนะเราแบบ เรารักคนรอบตัวแต่เรารักตัวเองมากอะพอพอจุดหนึ่งอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แบบไม่ไม่
อืม
healthy เลยแบบ ทำอย่างนี้กับตัวเองได้ยังไงเนี่ยแบบว่า
อืม
พ่อแม่เราก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะแฟนเราก็ไม่ได้พูดอย่างนี้นะเพื่อนสนิทเราก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะมันจะมองเห็นนะคะมันจะค่อยๆเห็นว่าโอเคตรงนี้ต้องต้องถอยอะไรเงี้ยเราก็เราก็ถอย
อืม
เพราะเรา need แบบเรา need กำลังใจอะแบบมนุษย์เนอะมันก็จะมีวันแบบ
อืม
อ่อนแอวันแบบ วันแบบอยากได้กำลังใจอยากแล้วเราไม่อยากได้คนมาแบบ วิจารณ์เพิ่มว่าแบบเธอไม่ดียังไงเธอโชคดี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 อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เธอแบบโอเคไม่พอดีกว่า <laughs> แบบพัก
ก็เลยเป็นที่มาจากเด็กร้องเพลงเพี้ยนในวันนั้นมาเป็นนักร้องมาเป็นดีเจในวันนี้ถูกไหมคะ แล้วพอพูดถึงความมั่นใจของผู้หญิงก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือสุขอนามัยของน้องสาว
ค่ะ
ปกติคือพี่เมย์มีแบบวิธีการดูแลอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืมก็ จริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าสบู่ที่เราใช้อาบน้ำอะ
อืม
มันมันแรงไปต่อให้เป็นแบบสบู่แบบเด็กหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังแบบค่า พี เอช มันยังแบบ
อืม
ยังยังอ่อนไม่พอจริงๆอะเราจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบ เพื่อจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าปกติมันเหมือนเราจะต้อง balance ค่า พี เอช ไว้เนาะถูกไหม
คือเคยไปอ่านเจอเขาบอกว่ามันต้องเป็น พี เอช สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า ไม่เกินเนี่ยถ้ามากกว่าเนี่ยมันจะมันจะแรงไป
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนโยนพอแล้วเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่น้ำเปล่าอะมันก็จะรู้สึก fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมัน
อืม
fresh มันเบาสบายมันก็แบบ เป็นไหมผู้หญิงมันจะแบบเออกระฉับกระเฉงเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่ก็เป็นจริงๆนะเวลาแบบเรารู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็จะทำให้แบบว่าไม่กล้า
ใช่
เปิดออกมาสู่โลกประมาณนี้เนาะมันก็จะกลายเป็นแบบท่านี้เลยเหมือนที่พี่เมย์ทำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นเรื่องใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับไข่ขนาดแบบเป็นผู้หญิงก็ยังรู้สึกว่าแบบเราสามารถใช้แบบน้ำเปล่าเฉยๆล้างตัวแบบเนี้ยได้ อืม
จริงๆสำคัญก็คือคือคนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าน้ำเปล่าพอแล้วแต่ว่าจริงๆแบบถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่มันแบบอ่อนโยนพอสำหรับจุดซ่อนเร้นอะเราว่าใช้เพิ่มก็ก็เพิ่มความมั่นใจได้เยอะเลยค่ะก็ตอนนี้รู้สึกถูกใจแลคตาซิดค่ะเพราะว่าเขามีแลคโตไบโอมพลัสด้วย
อืม อืม แลคโตไบโอมพลัส
ใช่
คืออะไรนะคะ
คือมันจะผสมสองสารเข้าด้วยกันจะมีสารสกัดจากน้ำนมธรรมชาติแล้วก็จะมีกรดแลคติกออร์แกนิกค่ะ
อืม พอมีสองตัวนี้คือเขาจะช่วยเรื่องอะไรเหรอคะพี่เมย์
คืออย่างน้ำนมธรรมชาติอะจะช่วยเรื่องแบบเพิ่มความชุ่มชื้นกรดแลคติกค่า พี เอช เขาอะอ่อนโยนกับผิวจุดซ่อนเร้น
อืม แต่จริงๆพอพูดถึงการแบบลดกลิ่น ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ <laughs> ที่แบบว่าเราจะต้องออกไปใช้ชีวิตด้านนอก
ใช่
หรือว่าแบบใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนอย่างเงี้ย ยิ่งอากาศประเทศไทยก็คือร้อนมาก
ร้อนอบอ้าวค่ะคือสำหรับเมย์อะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า
อืม
จุดซ่อนเร้นมัน fresh
อืม
เราก็จะแบบ fresh
อืม ก็จะแบบสบายตัว
จริงๆแอบเกี่ยวนะ <laughs> ใช่แบบคือข้างนอกอาจจะดูว่าโอเค makeup พร้อมชุดพร้อมแต่ว่า
อืม
ถ้าทางร่างกายเรามันแบบ fresh แล้วก็
อืม
อ่อนโยนด้วยไม่ระคายเคืองเนี่ยแล้วก็แนะนำค่ะว่าสาวๆควรมีต้องใช้ค่ะ
แต่จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ของเรื่องของความสะอาด แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจแล้วก็สุขภาพด้วย
ใช่
ที่รู้สึกว่าจริงๆหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรืออย่างไข่ที่แบบว่าไม่ได้มีความรู้มากมาก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะต้องปรับด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่เราอาจจะยังไม่มีข้อมูลมาก อย่างเช่น Lacto Biome Plus ของ Lactacid ทุกคนก็คือสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เพราะว่านอกจากช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ก็ยังมีค่า พี เอช ที่เหมาะสมกับธรรมชาติของจุดซ่อนเร้นด้วย ถ้าเราเลือกถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นได้เลยค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนที่มองหาตัวช่วยนะคะ สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมของ Lacto Biome Plus ของ Lactacid น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นเนี่ยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นอกจากจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ก็ยังมีค่า พี เอช ที่เหมาะกับธรรมชาติของจุดซ่อนเร้นด้วย วันนี้ไข่กับพี่เมย์ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ฟังเราสองคนจนจบ อี พี นี้เลย แล้วก็ตอนต่อไปเราจะเอาเรื่องผู้หญิงผู้หญิงแบบไหนมาเล่าให้ฟังยังไงติดตามด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไข่นะคะ วันนี้เนี่ยอากาศดีๆแบบนี้ก็เลยจะออกมาทำคอนเทนต์นอกบ้านกันซะหน่อย แต่ว่าจะมาบอกทุกคนค่ะเกี่ยวกับเคล็ดลับการเตรียมตัวเวลาจะออกจากบ้านนะคะ นอกจากหน้าผมเสื้อผ้าต้องพร้อมแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าใช้แล้วจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลย ตาดา แลคตาซิดโฉมใหม่นะคะ ซึ่งเขาจะมี สอง ตัวที่เอานำมาผสมผสานด้วยกันนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากน้ำนมธรรมชาติ รวมไปถึงกรดแลคติกออร์แกนิกนั่นเอง มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นเราอย่างอ่อนโยนนะคะ รวมไปถึงให้ความชุ่มชื้น และที่สำคัญคือมีค่า พี เอช ที่เหมาะกับธรรมชาติของจุดซ่อนเร้นเราอีกด้วย ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปช้อปปิ้งน้องเขาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็มีค่ะ มาบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์แล้วนะคะ บ๊ายบาย